สวัสดีค่ะ
ไปเลยครับจับทุกคนคุยครับ
มา พบกับครัวร้านอาหารอีสานแซ่บเกินร้อยนะคะ ตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรคะ
โอ้ย
ซกเล็ก
ตกเลยครับ ตกเลยครับรับเลือดนะครับ
ทำซกเล็กนะคะ ลาบเลือด อืม ข้าวเหนียวจิ้มน่าอร่อยจังเลยเนาะ
ใส่ถุงครับลูกค้าสั่งใส่ถุงครับ
ซกเล็ก ซกเล็ก ลาบเลือด อันเดียวกันนะคะ
ลาบเลือดอันเดียวกันครับ
อันเดียวกันซก
อันเดียวกันครับคนอีสานชอบกินครับ
ซก ซกเล็กลาบเลือด แล้วแต่จะเรียกแต่อันเดียวกันนะคะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
ว้าว
พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าครับ เดี๋ยวไลน์แมนมารับครับ
อ๋อ ออเดอร์ไลน์แมน มีซกเล็ก ข้าวเหนียว ค่ะ ลูกสาวจัดใส่ถุงเลยจ้า อันนี้ต้มอะไรคะต้ม
ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ครับ
ซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ
ซุปเปอร์ตีนไก่น้ำข้นครับเสร็จแล้วครับ
ไก่น้ำข้น
มาที่ไหนครับมาที่ร้านอาหารอีสานแซ่บเกินร้อยนะครับ ปิดคลิปครับ
ครับ